อ่าอ่า พวกมันมีกันเป็นร้อย เฮ้ย ใส่พวกมันได้บ้างไหม เชลเดรกทำงานแล้วเรียน รับทราบแล้วเปลี่ยน ที่ดี มีการเคลื่อนไหว สาหัสเยอะมากเลยอ่าเออ ผิดหวังกำลังเหรอ ปะทะกันเดือด ไม่มีวิทยุขยับไม่ได้ ไม่เป็นไรแล้วนะ
โลโล ช้างมาแล้วนะครับ ช้างมาแล้ว เราก็มีโซลาร์เซลล์ แต่ก็มีหน่อยๆอันเป็นจุดก็มีครับแล้วก็มี ก็ได้เข้า
ทำไมมันถึงพังเข้ามา
ก็มัน อืม
อืม
ตอนคืนมันจะแจ้ง
อ่า อ่า พวกมันมีกันเป็นร้อย เฮ้ย ใส่พวกมันได้บ้างไหม
เช็ควันวัน
อันนี้ไม่ได้ต่อนะ
โลโล ช้างมาแล้วนะครับ ช้างมาแล้ว
เชลเดรกทำงานแล้วเรียน รับทราบแล้วเปลี่ยน ที่ดี มีการเคลื่อนไหว สาหัสเยอะมากเลยอ่าเออ ผิดหมดกำลังเลย ปะทะกันเดือด ไม่มีวิทยุขยับไม่ได้ ไม่เป็นไรแล้วนะ
ครับก็อ่าอยู่ที่ฟาร์มเรานะครับ เราเป็นฟาร์มแพะใช่ไหมครับ ที่นี่เรามีปัญหาคือเรื่องช้างครับที่ที่เราก็เลยเอาเนี่ยครับ ใช้ฮอนเนี่ยครับฮอนแบบเหมือนที่เขาใช้ในหมู่บ้านนะครับมาใช้ในการไล่ครับ ก็คือเราจะเปิดเสียงหนัง เปิดเสียงอ่าหนังตลกเสียงคนอะไรอย่างเงี้ยครับ คนคุยกันอะไรเงี้ยครับ เพื่อให้เขารู้ว่าแบบเออมีคนอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็แล้วก็มีอ่าเป็นไฟโซลาร์เซลล์ครับไล่แล้วก็มีสปอตไล่ครับ แล้วก็จะทำเป็นไฟเงี้ยไว้ครับ
อืม
เอาไว้ ปิดเปิดตอนกลางคืนนะครับ
อืมก็จุดสำคัญก็คือไล่ช้าง
ใช่ครับหลักๆคือเราเอาไว้ไล่ช้างโดยเฉพาะเลยครับ
อืม อืม
ตัวนี้ครับ
แล้วช้างนี่มาสร้างความเสียหายให้เรายังไงบ้างครับ
ช้างนี่ถ้าสมมติเขามาในฟาร์มเราครับก็คือเขาจะมามาเหยียบรั้วพังรั้วของเราอะไรเงี้ยครับรั้วที่เราใช้กั้นแพะครับพวกเสาปูนเสาอะไรก็จะหักก็คือเราจะเสียตัวนั้นไปเลยครับ
อืมแล้วแพะก็จะหนีได้
ครับเราแพะมันก็จะออกแล้วก็จะต้องแบบยากในการต้องมาซ่อมมาทำใหม่เงี้ยครับ
นอก
คือถ้าใช่ตัวนี้ก็ ก็จะตอนนี้ก็คือเขาไม่ไม่เข้ามานะครับ
อืม
ตอนนี้เขาก็รู้ว่ามีคนอยู่ตรงนี้เขาไม่เข้ามาครับ
อืมนอกจากช้างแล้วยังมีอะไรที่เราเป็นห่วงไหม
ก็นอกจากช้างแล้วนี่ที่ชาวบ้านเขาเห็นกันนะครับเขาก็มี เอ่อบางช่วงเขาก็เห็น พวกเสือพวกอะไรเหมือนกันครับเป็นรอยเท้าเป็นอะไรเงี้ยครับแล้วก็กลัวตรงนี้เหมือนกันครับเอ่อมีหมาป่าครับพวกหมา
อืม อืม
หมาป่าหมาจิ้งจอกอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันครับ
อืม
เราเปิดอย่างนี้ไว้ก็ช่วยได้เยอะครับ
อืมเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นไหม
ก็คือช่างอะครับเขามาครับอันนี้เราเราเคยเห็นอยู่ว่าช่างเขามาแล้วก็ผ่ารั่วพังรั่วไปครับ
อืม
อันนี้ก็ประมาณสักสองถึงสามครั้งได้แล้วครับเนี่ย
อืม
แต่นี่เรามาใช้ตัวนี้เปิดก็เบาลงครับเว้นแต่แบบว่าไหนไฟดับอะไรเงี้ยครับก็
อืม
ตรงนี้ก็จะใช้ไม่ได้เขาก็จะเข้ามาถ้าดับหลายหลายวันอะไรเงี้ย